เป็นคนที่มีกระนะคะ คือค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นกระฝังลึก คือต้องบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยด้วยความที่เด็กๆ จริงๆมันมีกระมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เราก็เออไม่ได้อะไรมาก เพราะคุณแม่เองก็จะแบบ ด้วยความที่ไม่รู้ปลอบใจหรือปลื้มใจยังไงนะคะ จะบอกว่าเหมือนฝรั่งเหมือนเด็กฝรั่งเราก็แบบเออเออมันก็น่ารักดีเนอะมีกระเราก็เลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ความใส่ใจอะไรมากมาโดยตลอดค่ะ แต่พอพอเราโตขึ้นเราทำงานแล้วเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันมีปัญหามากจริงๆนะคะกับกระของตวงที่แบบส่วนใหญ่ก็จะมีตรงตรงช่วงโหนกแก้มทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่งหน้ายากมากแล้วบางทีเนี่ยคือใช้รองพื้นอะไรปิดมันมันก็ยาก ก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันไม่น่ารักแล้วล่ะนะคะจนนี้ตัวนี้นะคะกับ phytonutrient ค่ะ Dark Spot ตัวนี้เลยนะคะ เป็นสารสกัด whitening จากธรรมชาติถึง เจ็ด ชนิดด้วยกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นส่วนผสมแบบพรีเมียมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ อย่างตรงจุดเลยเพราะว่าเป็นสูตรเข้มข้นด้วยนะคะ เพราะอย่างของตัวเนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะเป็นกระที่นานแล้วด้วยแล้วก็ค่อนข้างฝังลึกนะคะ ก็ต้องใช้แบบว่าสูตรเข้มข้นหน่อย วิธีใช้แบบจริงๆง่ายมากเลยนี่นะคะ คือใช้เฉพาะจุดค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็แต้มไปที่จุดด่างดำนะคะ กระหรือฝ้าได้เลย อย่างของตวงก็จะช่วงช่วงตรงโหนกแก้มตรงนี้ค่ะ ก็คือสามารถแตะได้เลย นะคะสองข้าง อันนี้ก็จะเป็นสูตรเข้มข้นคือช่วยอย่างเร่งด่วนนิดนึงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยตรงใช้ตรงใช้ก่อนนอนนะคะ ก็จะใช้ควบคู่กับตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ กับ Facial Whitening Gel ค่ะ อย่างตัวนี้เนี่ยจริงๆเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำที่ไม่ได้ลึกมากหรือว่าไม่ได้ถาวรหรือฝังลึกขนาดนี้นะคะ ก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ช่วยให้หน้ากระจ่างใสได้ ทั้งหน้าด้วยนะคะ ให้สีผิวสม่ำเสมอค่ะ ตวงก็จะใช้คู่กันก่อนนอนนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้วยค่ะ